ต้องพอข้างหน้าที่ผมบอกคือตรงส่วนนี้แหละที่หนูจะเข้า ถ้าเราเข้าออกหมดหนูมันก็จะไม่ค่อยไม่มีอะไรให้ทำไง
อืม
ถ้างั้นเราสามารถปล่อยลงพื้นได้หรือว่าเอากระสอบมาลองก็ได้นี่จะกระสอบลองไหมมีกระสอบไหมเอ่ยได้ลองให้หรือจะปล่อยลงพื้นเลยให้ไก่กิน
ปล่อย ลงพื้นให้ไก่กินเลย
ถ้าปล่อยลงพื้นให้ไก่กินเนี่ยผมก็โยกเลยปุ๊บเดี๋ยวพี่ดูนะโยกปุ๊บก็มันก็เปิดเครื่องไปด้วย สามารถเปิดเครื่องไปได้เลยแล้วก็โยกได้เลย ฮะแล้วก็ดึงตรงนี้ออกเนี่ยดึงตรงนี้ออก เนี่ยดึงตรงนี้ออกแล้วก็ดึงตรงนี้ออก เนี่ยแค่นี้ครับ เนี่ยแค่นี้แหละมันก็ เหลือแค่นี้ ไหมครับก็คือแค่นี้ครับ พวกนี้คือไว้ทำความสะอาดแค่นั้นเอง
เครื่องแว็บ
เกือบแวบเหลือหน่อยหนึ่งแต่ว่าอะไรก็คือเปิดไว้อย่างเงี้ยครับแค่นี้ ถ้าเปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับหนูก็ทำอะไรไม่ได้
ต้องเปิดไว้อย่างนี้เหรอ
ถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ยหนูก็ทำอะไรเครื่องเราไม่ได้ครับพี่แต่จะเสียบก็เสียบแค่นี้พอ เนี่ยเสียบไปแค่นี้พอแล้วเนี่ยแค่นี้ เนี่ยเสียบไปแค่นี้ครับไม่ต้องสุด หนูมันเข้าไปนอนไม่ได้ครับเรากลัวเรื่องหนูเข้าไปนอนอย่างเดียว เรากลัวเรื่องหนูเข้าไปนอนอย่างเดียวครับ คือไม่ต้องดึงออกดึงไว้แค่นี้ก็พอหนูมันเข้าไปนอนไม่ได้
หนูเนี่ยจะเข้าไปนอน
ถ้ามีข้าวเม็ดหนึ่งสองเม็ดมันก็จะเข้าไปนอนเนี่ยครับ ที่ผมเจอ
ถ้า
ถ้าเกิดเปิดไว้อย่างนี้นะหนูมันเดิน ถ้าเกิดจะปิดสนิทไหมก็ปิดสนิทก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้
ผมว่าปิดสนิทดีกว่า
จริงก็ได้แต่ผมส่วนใหญ่ผมเจอคือกันไม่เคยอยู่สักทีหนูอะบอกตรง
นี่เดี๋ยวผมหา
แต่ไม่เป็นไรพี่ลองกันดูแต่โดยปกติผมไม่เคยเจอใครกันหนูอยู่สักคนหนึ่ง นอกจากพี่เอาเมทัลชีทล้อมเลย เมทัลชีทแบนๆอะล้อมตู้ นะครับผมและข้างบนพี่ก็ หนูปีนข้างบนได้อะ
ข้างบนไม่มีรูใช่ไหมพี่?